ค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องเนยและท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ
มาเลยมาอัปเดตภาพตลาดในช่วงเย็นกันหน่อยพี่อ๋องพรุ่งนี้เราจะได้วางแผนกันได้ถูกนะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ
ครับ ก็ ก็เป็นอย่างที่บอกไปในตอนเช้านะครับว่า
อืม
เอ่อ ภาพ ภาพตอนนี้มัน มันเป็นการ การพักตัวในคลื่นสี่อยู่นะครับก็
ค่ะ อืม
เอ่อ จากที่ตลาดก็ปรับตัว ขึ้นมาต่อเนื่องก่อนหน้านี้นะครับ อืม ก็ติดแถว แถวโซน แถวโซนพันห้า
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ เริ่มแบบ มีแบบปัจจัย กดดันด้วยนะครับ
อืม
จาก
ค่ะ
บอนด์ยิลด์สหรัฐที่ก็ปรับตัวขึ้นมาเหนือ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ ความเห็นเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ ก็ เอ่อ บอกว่า จะลดดอกเบี้ยแบบ แบบค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ทั้งเรื่องของตัว ตัวในประเทศอย่างเอ่อ
อืม
เรื่อง อ่า มีแรงขายกลุ่มแบงก์เข้ามาใน
ค่ะ
เอ่อ ช่วง ช่วงก่อนหยุดวันปิยะอย่างเงี้ย เพราะว่าเรื่องลดดอกเบี้ยก็กังวลเรื่องนิมที่มันจะ
อืม
จะกระทบนะครับ หรือว่าเรื่องที่ เอ่อ การยื่น ยุบพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมอย่างเงี้ย รวมถึง
ค่ะ
มันใกล้เลือกตั้งสหรัฐละ มันก็เลยทำให้ เอ่อ ประจวบเหมาะกันพอดีว่าปัจจัยลบมัน
อืม
มันมีเข้ามาหรือความไม่แน่นอนอย่างเงี้ยนะครับ บวกกับตลาดที่แบบปรับตัวขึ้นมา อย่าง ต่อเนื่องก่อนหน้านี้ก็เลยเป็นภาพของการ
ค่ะ
การ เอ่อ พักฐานนะครับ ซึ่งก็ยัง ดำเนินไปเชื่อว่าก็จะดำเนินอยู่อย่างเงี้ยไป ไปจนรู้เรื่องหลังเลือกตั้งสหรัฐอะไปเลยอะอืม
โอ
ก็คือแบบ
้ ค่ะ
วันที่ห้าพฤศจิกาเลือกตั้ง เอ่อ สหรัฐนะครับ เอ่อก็เนี่ยแหละ
อือฮึ
มันก็ จะประมาณ สองสาม อาทิตย์นะที่ตลาดมันจะ เป็นแบบนี้แหละนะครับอืม
อืม
แต่ก็ เอ่อ ยังมีดาวไซด์อยู่นะ เออ เพราะว่าไอ้ตัวกรอบล่างของ ของคลื่นสี่อ่ะ มันอยู่ที่ อยู่ที่โซน เอ่อ มีตั้งแต่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ หนึ่งสี่สี่ศูนย์นะ
ค่ะ อือฮึ
อืม นะครับ ก็ อีก อีกเท่าไหร่ อีก สิบถึงยี่สิบ จุด
สิบจุด
อืมนะครับ
อืม
กรอบบนก็ ก็จำกัดแถว แถวสัก หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับอืม
อืม
เป็นกรอบบนที่ ที่ยังจำกัดอยู่นะครับ ก็
ค่ะ
เอ่อ ใครจะซื้อก็อาจจะไปรอตรง กรอบล่างของเซ็ตน่ะก็จะได้ราคาที่ที่ดีกว่าตอนนี้นะครับหรือว่า จะเล่นตอนนี้ก็อาจจะเป็นเน้นเป็นทางฝั่งฝั่ง short เนี่ย
ฝั่ง short นะ
ไปก่อนนะครับก็อย่างตัว
อืม
เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับตอนเช้าที่ได้แนะนำ
ค่ะ
short ไปนะครับ
อือฮึ
ก็ใครมีก็ถือได้นะครับ ส่วนใครจะเปิดก็โซนสักเก้าสี่ศูนย์ขึ้นไปอ่ะนะครับ
ค่ะ
ซี แซด
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่ห้า เปิดตัวนี้ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อาจจะมีสักไม้หนึ่งแถวประมาณสักเก้าห้าห้านะครับแล้วก็สูงกว่า
อืม
เก้าหกศูนย์ cut loss นะครับ
ค่ะ
ด้านล่างก็จะมี เอ่อโซน เก้าสองสี่เก้าสองเจ็ด
อืม
นะครับอันนี้จะเป็นเป็นจุดจุดรับแรกที่อาจจะมีเด้งสลับเพราะนั้นถ้าถึงแนวนี้ก็ต้อง
ค่ะ
เอ่อปิดทำกำไรบ้างนะเออไม่งั้นเดี๋ยวมันเด้งแล้วมันจะอด
อืม จุดเด้งเนาะอืม
อดปิดเอ่อที่แบบได้กำไร ดีๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเออก็
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ อีกแนวหนึ่งประมาณเก้าศูนย์ห้า เก้าหนึ่งศูนย์เนี่ยประมาณสองแนวเนี้ยจะเป็นกรอบล่างของ ของขึ้นสี่นะครับที่จะมีเริ่มเริ่มเด้งนะครับก็เอ่อเรา
ค่ะ
short ไปก่อนแล้วรอปิดตรงนั้นทำกำไรนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือแผนตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับส่วน
ค่ะ
ทองคำเนี่ยก็
อ๋อ
ก็รอย่อลองนะครับอืมอาจจะคล้ายๆ
อือฮึ
เซ็ต ห้าสิบ Future เหมือนกันมัน
ค่ะ
เหมือนมันมันมันเริ่มจะสลับมาพักละนะครับก็รอเปิดสองเจ็ดสี่ห้าแล้วก็ต่ำกว่าสองเจ็ดสามศูนย์ cut loss นะครับ
อืม ค่ะ
ด้านบนมีประมาณใกล้ๆ สองพันแปดร้อย ในรอบหน้านะครับ
อืม
ต้องรอแบบเก็บสะสมลองในช่วงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวหุ้นก็
เมื่อเช้าทียูเนอะตัวหนึ่ง
ใช่ครับที
ค่ะ
ยู ก็ยัง ถือได้เพราะราคามาสร้างฐานมาสักระยะแล้วและได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าด้วยนะครับที่
ค่ะ
ก็บาทเนี่ย มีโอกาสไปแบบ สามสี่เหมือนกันนะครับก็หุ้นส่งออกก็ได้ประโยชน์ก็ ที ยู
ค่ะ
สิบห้า บาทก็ยังซื้อได้นะครับแล้วก็ สิบสี่ห้า
อืม
คัดรอบด้านบนมี สิบหก บาท เป็นจุดในการรอปิดทำกำไรครับผม
ค่ะ อืม ได้เลยพี่อ๋องครบถ้วนค่ะทีนี้ถ้าคนที่มีหุ้นแบงก์อยู่อะค่ะพี่อ๋องจะแนะนำยังไงดีอะคะ
แบงค์ใช่ไหมครับแบงค์เนี่ย เอ่อ ก็ถ้าเป็น ถ้าเป็น ทุนที่แบบไม่ได้สูงมาก
อืม
ไม่ไม่ได้ต่ำมากอ่ะต้องเป็นภาพของการแบ่ง
ค่ะ อืมอืม
เอ่อ take profit ไปบ้างแล้วก็สลับลงมาข้างล่างรับใหม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าทุนต่ำเลยแบบเหมือนใครมีทุนตั้งแต่
อืม อืม
โอ้โห ต่ำพันสามอ่ะเออที่เซ็ตต่ำพันสามอ่ะนะครับเออก็ถือได้เพราะมันคงลงไม่ถึงหรอกนะครับแล้วจะทุนถ้าทุนต่ำก็ยังถือได้อยู่เพราะว่าอ่าเซ็ตก็
อืม ค่ะ อืม
ก็ต้องบอกว่า ยังมีคลื่นหนึ่งคลื่นห้ารออยู่แต่ว่าต้องพักสี่จบก่อน
รออยู่
เอ่อคลื่นห้าประมาณหนึ่งหนึ่งห้าสาม
ค่ะ
หนึ่งห้าสามห้าถึงประมาณหนึ่งห้าศูนย์เออนะครับตรงนั้นก็ยังถือได้นะครับ
อืม ค่ะ
ครับผมครับ
ได้เลยค่ะครบถ้วนขอบคุณพี่อ๋องด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคำแนะนำจากพี่อ๋องนะคะ คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ด้วยนะคะที่